สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนที่อยู่ทางเมืองไทยและก็ในต่างแดน ตอนนี้ยายจิ๋วมาฮอดประเทศกรีซเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็มาพักอยู่บ้านของน้องสาวคุณสามีจ้ะ มาพักอยู่ชั่ววางชั่วคราวเพราะว่าหยัง เพราะว่ายายจิ๋วนั่นพากันย้ายประเทศจากนอร์เวย์สิมาอยู่ประเทศกรีซ บัดนี้ก็ต้องแจ้งเรื่องเข้าที่พักแจ้งเรื่องต่างๆแล้วเนาะเอกสงเอกสารว่าได้ย้ายประเทศมาอยู่นี่ ก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง แต่ว่าช่วงนี้ก็ มาพักเซาเมื่อยอยู่นี่ก่อนจ้ะ แล้วก็สิพากันหาบ้านพัก พอได้บ้านพักแล้วก็สิย้ายไปอยู่บ้านพัก แล้วก็สิแจ้ง กับหน่วยงาน ทางราชการเพิ่นล่ะจ้ะว่า สิขอวีซ่าอยู่นี่ ย้ายประเทศมาอยู่นี่เนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงพักผ่อนแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบ slow life เนาะจ้ะใช้ชีวิตแบบช้าๆบ่เร่งรีบเพราะว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวก่อนที่สิเริ่มเดินเรื่องเอกสารต่อไปจ้ะ มื้อนี้ยายจิ๋วก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับข้าวนี่อันบ้านบ้านน้องสาวคุณสามีนี่เพิ่นก็สิมีเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ ห้องรับแขก แต่ว่าบ่ได้มีครัวเด้อจ้ะเป็นเป็นซิงค์ล้างจานอิหยังเล็กๆน้อยๆแต่ว่าบ่ได้มีครัวเป็นกิจจลักษณะบ่ได้มีเตากงเตาแก๊ส ยายจิ๋วก็พากันซื้อเตาแก๊สน้อยปิกนิกมาจ้ะสิมาเข้าครัวเฮ็ดครัวเพราะว่าบ่อยากไปรบกวนเพิ่นเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาอยู่นี่ก็ค่อนข้าง ประมาณเป็นเดือนพุ่นละเบิ่งทรงแล้วกว่าสิได้บ้านพักเนาะจ้ะก็เลยบ่อยากไปรบกวนเพิ่นซุมื้อแต่ว่าเพิ่นนั่นก็ เอิ้นเฮาไปกินไปอยากนำเพิ่นซุมื้อล่ะจ้ะแต่ว่ายายจิ๋วนั่นก็สิบอกเพิ่นว่าต่อไปนี้ยายจิ๋วก็สิเฮ็ดกับข้าวเอง เฮ็ดกับข้าวไทยเพิ่นอยากเฮ็ดกับข้าวกรีกก็เฮ็ดแล้วก็ เอามาแชร์มากินนำกันจ้ะมามื้อนี้ยายจิ๋วก็สิพาเข้าครัวเตรียมอาหารเช้าเนาะจ้ะมาเบิ่งกันจ้ะว่ายายจิ๋วสิเฮ็ดหยังเนาะ
Sondern meine Chartstrategie.
ข้อยก็บ่เคยใช้ระบบนี้จัก เทื่อเด้อจ้ะ
Damit jetzt mal
มาลองกัน
zweiundachtziger täglich
ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดว่าข้อยสิเฮ็ดเป็นบ่
die gestern
ข้อยก็ย้านอยู่เดะ
nicht
อ๋อ
eingelaufen ist. Das
ถอยใหม่ๆเลยเด้นี่แก๊สนี่
weil Risikomanagement wird ja betrieben. Zumal muss man hier natürlich auch schauen, was die
กระทะ น้องสาวเพิ่นก็เอามาไว้ให้
Faktoren sind, bevor man in einen Trade
ได้เมนูอันนี้มา
schaut man sich nur an, wohin die Reise geht,
เห็ดนางฟ้าจ้ะเป็น แพ็ค
was die nächsten Faktoren sind, sondern was ist hier passiert und was war heute hier an der Stelle mein Fehler.
ข้อยก็จำราคาบ่ ได้เพราะว่าซื้อหลาย อย่างเนาะ เห็ดนางฟ้าจ้ะ
Damit es Zukunft von die
สิมาย่างเห็ดนางฟ้าในกระทะย่างเอา ใส่น้ำมันบักกอกจ้ะ เมนูอาหารเช้ามื้อนี้ก็สิง่ายๆเฮ็ดง่ายๆอยู่ง่ายๆจ้ะ มาจีใส่กระทะนั่นล่ะไปเว้าง่ายๆว่าจีเอาเนาะ ระหว่างนี้เห็ดข่อยก็ใกล้สิสุกแล้วจ้ะ สุกบ่ยากดอกเห็ดนางฟ้าน่ะ อือ
Wow, hard raining.
ข้างนอกลมเอ้ยข้างนอกฝนตกพี่น้องจ๋าเออปกติสิบ่ค่อยได้มีฝนเนาะประเทศอันนี้ นี่ก็คือ สลัดนี่แหละจ้ะ คุณสามีนี่เรียกร้องเหลือเกิน มาประเทศกรีซก็จะกินกรีซสลัด อยู่ไสก็ต้องได้กินกรีซสลัดคือว่าล่ะจ้ะ ของกินเพิ่นเนาะกินมาแต่น้อยเท่าใหญ่ ช่วงนี้ก็สิ เป็นชีวิตประจำวันของยายจิ๋วล่ะจ้ะว่าเฮ็ดอีหยังแหน่ ย้ายมาฮอดกรีซแล้วมาเฮ็ดอีหยังมาอยู่จั่งใดยายจิ๋วก็สิ นำเสนอไปจ้ะค่อยๆนำเสนอไปเนาะ แต่ละมื้อยายจิ๋วเฮ็ดอีหยังแหน่ บ่ต้องพิธีรีตองจ้ะเอาง่ายๆ บ่มีหอมใหญ่ก็ใส่หอมแขก มะเขือเทศมะเขือเทศก็จากสวนน้องสาวคุณสามี บางส่วนเนาะบางส่วนยายจิ๋วก็ซื้อมาเองจ้ะเพราะว่า เฮาก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีให้ มีให้บ่อึดล่ะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อใหม่ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งอั่นย่างเบิ่งสวนเพิ่น เพิ่นก็ยังมีผักอยู่จ้ะผักในสวนนั่นยังมีอยู่บางส่วนอยู่ อืมเอาง่ายๆเอาบ่ต้องพิธีรีตองจ้ะ นี่ล่ะกรีซสลัดข่อยก็สิกินง่ายๆจังซี่บีบบักนาวลงไป ประเทศนี้เพิ่นบ่อึดบักเลมอนเนาะ บ้านใดเขาก็มีจ้ะ ใส่ลงไปหลายๆ ใส่ลงไป ของดีมีประโยชน์ เอาของกับบ่ทันจัดเข้าที่เข้าทางดี เอาน้ำมันมะกอก พริกไทย ใส่หลายแซ่บหลาย เกลือ เนี่ยเราจะ นี่เราเป็นสลัดข่อยง่ายๆเราละจ้ะพอเหรอ นี่ง่ายๆ แล้วก็สิเจียวไข่ ใส่กระทะใบเดิมจ้ะ ไข่ก็เป็นไข่อัน ไข่ไก่ ไข่ไก่จากบ้านน้องสาวคุณสามีเพิ่นเอามาให้ เพิ่นเลี้ยงไก่คือกันจ้ะเพิ่นมักเลี้ยงไก่คือข่อยนี่ มักเลี้ยงไก่มักเฮ็ดสวนคือกันกับข่อยนี่ล่ะจ้ะ
Hmm, we have to buy the uh, big one on top.
อันตะหลิวข่อยก็หาบ่ทันเห็นอยู่จ้ะ อันข่อยลืมเอาตะหลิวมาจากมาจากอัน นอร์เวย์จ้ะข่อยลืมเก็บมา ข่อยสิได้ไปหาซื้อใหม่ข่อยว่าแม่นข่อยมีอยู่ข่อยมาเปิดกล่องแล้วมันบ่มีกล่องใส่ของมันนั่น ก็เลยใส่อันนี้ไปก่อนจ้ะรอบหน้าข่อยเข้าไปในเมืองก่อน จากนี้ไปในเมืองก็บ่ไกลแล้วจ้ะอันในตัวอำเภอเอลาโซนาเนาะยายจิ๋วนั่นพักอยู่ในอำเภอเอลาโซนาจังหวัดลาลิซา ก็ห่างจากเอเธนเมืองหลวงของอันประเทศกรีซอยู่โอ้ขับรถก็เบิดมื้อพุ่นละจ้ะ หลายชั่วโมงอยู่เออ ข่อยมาอยู่เมืองเมืองเอลาโซนาอำเภอเอลาโซนา หุงข้าวพร้อมเด้พี่น้องจ้านี่ไปหุงข้าวไว้มื้อแลงก็สิเฮ็ดผัดอันนั้นผัดเปรี้ยวหวานจ้ะ หม้อข้าวนี่ก็ถอยใหม่พุ่นเด้ถอยใหม่ตั้งแต่อยู่นอร์เวย์พุ่นก็หิ้วมานำจ้ะ ไปอยู่ไปใช้ชีวิตง่ายๆไป เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ลงตัวเองนั่นล่ะเนาะบ่ต้องกดดันเจ้าของดอกอยู่ไปเรื่อยๆ สามีเพิ่งเกษียณ ให้เพิ่นปรับตัวใส่วัยเกษียณก่อนจ้ะเอาเสร็จแล้วจ้ะข้าวเช้าไปไปกินข้าวนำกันจ้ะ นี่ละจ้ะหน้าตาอาหารเช้าเนาะกินง่ายๆไปก่อนจ้ะบ่ทันลงโตปานใด ย่างเห็ด ไข่เจียว What is the name?
Tarama.
ทารามา แนวต่วยกินกับขนมปังเพิ่นละไปนี่เพิ่นต่วยกินจังซี่ต่วยใส่ขนมปัง แต่กี้ข่อยก็บ่มักดอกจ้ะกินไปกินมาข่อยก็มักนี่กินใส่กันกับซาลามีนี่ข่อยมัก เออกินง่ายๆจังซี่ล่ะจ้ะแต่ว่าข่อยมีข้าวอยู่ข่อยว่าสิเอาข้าวมากินกับไข่เจียวจักหน่อย มาจ้ะมากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า
Fork.